รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนานาทุกท่านวันนี้ ทีมงานกบสุรินทร์มีเหยื่อตัวใหม่มาแนะนำนะครับผม เป็น กบสะบัดลายนะครับผม อ่าสนอกถือดิ นะครับกบสะบัดลาย เป็นทรงสายนะครับผม
สีสันสวยงามครับผม
ทวง ครับสีสันสวยงามทวงมาค่อนข้างพอดีนะครับน้ำหนัก น้ำหนักดีครับตีไกลแน่นอนตัวนี้ เดี๋ยวเราลองลองชม action กันดูนะครับตัวนี้ สะบัดลายครับผม
รอกที่ใช้ตีนะครับเป็น Shimano Kenan หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ รอกหกห้าหนึ่งนะครับ
Five, four, three, two, one.
นี่ครับมาน้ำกระจายเลยนะครับผม
นี่เดี๋ยวเรามาลองสีส้มกันบ้างนะครับ
เนี่ยครับสะบัดมาน้ำแตกกระจายเลยนะครับ action ดีมากครับรุ่นนี้เหมาะกับทุกสภาพผิวน้ำเลยนะครับ ไม้ลกไม้บัว ไม้ผักบุ้งใช้ได้หมดไม้โล่งๆใช้ได้หมดครับผม ไม่เสีย action แน่นอน ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม กับสะบัดลายสุรินทร์ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม